ครับก่อนที่รถยนต์ซึ่งจอดอยู่ด้านหลังผมคันนี้จะตกเป็นของผู้โชคดีที่เป็นเศรษฐีใหม่คว้าเงินล้านตอนจบรายการผมขอยืมมาใช้ประกอบการทดลองก่อนคงไม่เป็นไรนะครับเพราะเราต้องการใช้สิ่งนี้เป็นตัวแสดงให้คุณผู้ชมเห็นว่ามวลน้ำนั้นมีพลังมากกว่าที่เราคิดมากแค่ไหนรถยนต์คันนี้มีน้ำหนัก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม กิโลกรัมส่วนคุณซินเวียหนึ่งในผู้ช่วยสาวแสนสวยของผมซึ่งนั่งอยู่หลังพวงมาลัยรถตอนนี้นะครับมีน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมแล้วน้ำของเราจะออกมาจากทางไหนคำตอบนั่นก็คือด้านล่างตรงใต้ท้องรถทั้งห้าจุดตามที่เห็นนี้นะครับและ อีกไม่กี่อึดใจก็จะมีน้ำปริมาณมหาศาลพุ่งออกมาเป็นสายจากท่อที่อยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ยกรถทั้งคันที่มีคนนั่งอยู่ด้านในให้ลอยขึ้นในอากาศนะครับคุณซินเวีย พร้อมไหมพร้อมนะโอเค ถ้างั้นผมจะเปิดน้ำละ อ่าเป็นยังไงเล่าไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าน้ำสามารถยกรถได้ทั้งคันเลยทีเดียว อ่าฮะแต่ว่าผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับว่าภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นั้นเป็นแค่การสมมุติเท่านั้นเองครับอย่างไรก็ตามผมยังยืนยันนะครับว่าในโลกนี้มีคนกลุ่มหนึ่งที่สามารถใช้น้ำยกรถทั้งคันได้จริงๆครับผมขอใช้เวลาเตรียมตัวอีกสักครู่ก่อนออกไปพบกับพวกเขา ทุกคนที่อยู่ตรงนี้พร้อมแล้วครับคุณเอริชมันครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณสำนักงานดับเพลิงกรุงเบอร์ลินที่ส่งเจ้าหน้าที่มาร่วมการทดลองกับเราแล้วก็อนุญาตให้เราได้ใช้น้ำได้ในปริมาณที่ไม่จำกัดครับแต่ว่าผมขอบอกนะครับว่าไม่มีใครสามารถเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ เพราะทุกคนต้องรอลุ้นพร้อมกันครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับและขอแนะนำนี่คือคุณเดดเลฟเคลมเกอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเคลมเกอร์เป็นหัวหน้าหน่วยดับเพลิงแห่งกรุงเบอร์ลินนะครับและให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับก่อนอื่นขอถามด้วยนะครับว่ามีเกณฑ์คัดเลือกเจ้าหน้าที่อย่างไงครับเด็กหนุ่มสมัครได้ไหมหรือว่ารับแต่วัยกลางคนอย่างเดียวครับ
อันที่จริงเราอยากได้คนอายุน้อยมากกว่านะครับจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ขอแค่มีใจรักก็สมัครได้เลยครับ
ครับขอบคุณมากครับขอให้มีคนมาสมัครกันเยอะๆนะครับเอาละครับกลับมาเข้าเรื่องของเราตอนนี้ทีมงานเชื่อมสายยางส่งน้ำสิบเส้นเข้ากับรถของเราเรียบร้อยแล้วและตรงปลายที่คุณเห็นนี้คือก๊อกเปิดปิดน้ำนั่นเองครับและเมื่อเริ่มทำการทดลองเจ้าหน้าที่จะปล่อยน้ำออกมาด้วยปริมาณที่มากถึง เจ็ดพัน ลิตรต่อนาทีครับซึ่งถือเป็นแรงดันที่สูงมากดังนั้นเพื่อความปลอดภัย ทุกคนต้องยืนห่างออกไปจากรถคันนี้เป็นระยะทาง แปด เมตรครับ และอย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ คือไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะเราไม่ได้ซ้อมกันมาก่อนด้วยนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ารถยนต์คันนี้จะสามารถทนต่อแรงดันน้ำในปริมาณขนาดนี้ได้หรือไม่ เดี๋ยวเราจะทราบคำตอบพร้อมกันในอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้าที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนทีมงานทุกคนที่อยู่ที่นี่พร้อมหมดแล้วนะครับ แต่จะขอพักอีกสักประเดี๋ยวหนึ่งเพื่อให้แขกรับเชิญเดาดูสิครับว่า น้ำจะยกรถขึ้นได้หรือไม่ครับ คุณเอริชมันครับเชิญครับ
ฉันจะถามให้นะคะคุณโบนิ่งคะ เราอยากจะทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเราปล่อยน้ำผ่านสายยางพร้อมกันนะคะหนึ่งรถยนต์ลอยขึ้นสองรถยนต์จอดอยู่ที่เดิมมีให้เลือกสองข้อค่ะเชิญทีมชายตอบก่อนได้เลยนะคะ
เราสามัคคีกันนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับ
งั้นตอบมาเลยสิคะ
คือเราได้วิเคราะห์กันมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับ คือน้ำที่พุ่งออกมาเนี่ยมันอาจจะมีพลังอะไรบางอย่างที่เราคิดไม่ถึงซ่อนอยู่
แล้วยังไงต่อคะ
เครียดจน
ค่ะเชิญ
ใช่ฮะใช่
ผมร่วงแล้วนะเนี่ย
เลยค่ะ เชิญ
เห็นไหมล่ะครับ ผมร่วงหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยเอาจริงๆสิคะโธ่พูดเล่นอยู่ได้
เอาเลยครับ เอาเห็นไหมครับ คุณมาคุสก็เครียดจนผมร่วงไปเหมือน
อ่า
ค่ะ
กันแล้วครับ
ใช่
เห็นไหม
ค่ะแปลว่าคุณคนเดียวที่สุขภาพจิต
เออ
เพิ่ง
ใช่
ดีใช่ไหมคะ
รู้นะเนี่ยว่าเส้นผมมันก็เกี่ยวด้วยนะครับ
ครับถูกต้องเลยครับ
เราแซวแบบนี้ประจำอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่มันก็ใช่อะนะ
อืมใช่
ไม่เป็นไรนะสนิทกันอยู่แล้ว
ใช่เลย
ค่ะฉันพอจะนึกภาพออก
ครับ ผมคิดว่า เออ
อ่าฮะ
ตอบเลยนะครับ
ตอบเลยตอบเลย
เชิญค่ะ
ผมตอบข้อหนึ่งครับ
โอเคค่ะ ทีมชายตอบว่าข้อหนึ่งว่ารถจะลอยขึ้นนะคะ มาฟังทางฝ่ายหญิงบ้างดีกว่า
เราปรึกษากันเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
โอ้เร็วมากค่ะ
และเราก็คิดตรงกันด้วยนะ น้ำน่าจะมีพลังงานที่เราคาดไม่ถึงนะคะ
ค่ะทีมหญิงตอบข้อหนึ่งเหมือนกันนะคะแล้วคุณบอนนี่ล่ะคะตอบข้ออะไรดีคะช่วยเฉลยให้เราทราบทีสิคะ
ผมขอมอบหน้าที่อันใหญ่หลวงนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเราก็แล้วกันนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วก็สาม สอง หนึ่งแล้วก็เริ่มเลย
เปิดน้ำได้ แรงกว่านี้อีก
โอ้โห ครับ เป็นอะไรที่เหลือเชื่อจริงๆครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพลังของน้ำและก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงทุกท่านดังๆด้วยครับ อย่างที่เห็นแล้วครับว่าคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อหนึ่งน้ำยกรถขึ้นได้นั่นเองครับ
เป็นการทดลองที่น่าทึ่งจริงๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเปลืองน้ำไปมากหน่อยก็ตาม แต่ต้องย้ำกับคุณหนูๆว่าห้ามทำตามอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ ต่อให้มีอุปกรณ์ครบก็เถอะค่ะ เพราะว่ามันอันตรายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้กลับไปฟังคุณโบนิ่งอธิบายดีกว่าว่าทำไมน้ำถึงยกรถคันใหญ่ๆขึ้นได้
เอาละครับระหว่างที่ทีมงานด้านหลังกำลังเคลียร์พื้นที่กันอย่างที่เห็นนี่ผมจะขออธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับโดยอาศัยหลักการพื้นฐานทางฟิสิกส์สักเล็กน้อยกันแล้วกันเพื่อบางทีอาจจะตรงกับข้อสอบของคุณหนูๆคนไหนเข้าพอดีนะครับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้เรียกง่ายๆก็คือเป็นปฏิกิริยาสะท้อนกลับของวัตถุคือรถยนต์ที่ตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นซึ่งก็คือน้ำใครที่เคยลองวิ่งชนกำแพงหรือว่าถูกข้อหัวเข่าแล้วขากระตุกก็น่าจะนึกภาพออกนะครับส่วนในกรณีของเราก็คือการอัดแรงดันช่วยในการฉีดน้ำปริมาณมากซึ่งน้ำที่ตกกระทบพื้นได้รับการเสริมจากพื้นดิน นั่นจึงทำให้รถยนต์นั้นลอยขึ้นไปได้นะครับแต่ว่ามีข้อจำกัดที่สำคัญก็คือ เราจะฉีดน้ำพรวดทีเดียวไม่ได้ครับเพราะนั่นจะทำให้รถสูญเสียความเสถียรครับ แล้วก็จะทำให้รถอาจจะลอยขึ้นไปไม่ได้หรือว่าลอยขึ้นได้ไม่นานแล้วก็ร่วงลงมากลางคันอย่างนั้นนะครับส่วนข้างหลังผมนี่จะโหนแบบนั้นอีกนานไหมเนี่ยปล่อยเขาสนุกต่ออีกสักพักคงไม่เป็นไรนะครับเอาละครับปล่อยเข้าไปเถอะนะฮะคุณอริชมันครับ